โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามีนะจ๊ะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กันใน ARK Brutal Mode กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะผมก็ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้นะผมเป็นวันคริสต์มาสนะผมว้าวก็เป็นวันคริสต์มาสที่ คือจะบอกยังไงดีถ้าเนื้อเรื่องตอนเด็กก็คือเรารอลุงซานตาคลอสมาแจกของขวัญใช่ไหมแต่อันนี้พี่เป็นลุงปามี่นะจ๊ะนะผมก็ไม่มีอะไรจะแจกนะผม <laughs> ลุงปามี่ไม่มีอะไรจะแจกนะฮะแต่ลุงซานตาคลอสมีแจกแน่นอนนะผมก็นะผมทุกคนนะฮะได้ของขวัญจากพ่อและแม่นะผมพี่ว่าต้องมีคนได้แหละเออได้อะไรกันบ้างครับผมคอมเมนต์บอกพี่ใต้ล่างคลิปหน่อยนะผมเดี๋ยวพี่จะมาตอบคอมเมนต์ดูนะว่าเอ้ยใครได้อะไรบ้างอยากรู้นะผมส่วนตัวพี่นะพี่ก็ คือถ้าต้องเป็นตอนเด็กอะมันก็ได้ของอยู่ใช่ไหมเออตั้งแต่รุ่นเกม PlayStation หนึ่งอะไรเงี้ยเออตอนนั้นประมาณป หกนะผมแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วฮะเพราะโตแล้วนะผมมีแต่จะซื้อให้ลูกนะผมโอเคครับผมวันนี้นะก็พี่นะผมก็จะไปทำภารกิจเรื่อยๆเปื่อยของพี่นะผมพี่ก็ไม่ได้มีแผนอะไรมากมายนะเดี๋ยวจะเล่นต่อจากกระท่อมปลายนากระต๊อบแห่งนี้เลยนะผมว่าจะไปทางไหนต่อยังไงต่อเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับผม มาครับผมเรามาต่อที่กระท่อมปลายทะเลเหมือนเคยเลยนะผมก็ตอนแรกพี่มีแผนไว้นะความจริงพี่ก็คิดว่าพี่จะทำเรือ เออพี่คิดว่าพี่จะทำเรือนี่แหละเพราะว่าพี่ยังไม่มีไดโนเสาร์ใต้น้ำไงนี่ไงเรือโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้พี่พาทำเรือเลยก็แล้วกันนะผมเดี๋ยวออกไปจับไดโนเสาร์ใต้น้ำเนาะเพราะขี้เกียจว่ายครับผม ทำเรือไปจับไดโนเสาร์ใต้น้ำไม่งงนะไม่งงนะ โอเคครับผม เดี๋ยวไปจับตัวอะไร จับตัวอะไรดีวะ มันขาดไม้ขาดไม้โอ้เราฟาร์มไม้น้อยมากเลยอะ เฮ้ยอ๋อเออนี่ไงที่กี่เมกาโลดอนนะผม <laughs> โอเควันนี้จับเมกาโลดอนแล้วกันเนาะไม่ได้มีแผนจริงๆครับผมไม่ใช่คนนี้ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มไม้เพิ่มนะฮะยังไม่พอเนาะไปฟาร์มไปบ่นไปครับผมสไตล์นายปามี่เหมือนเคยนะฮะ ก็ตอนแรกพี่จะจับไอ้นั่นเลยเว้ยไอ้จะจับ ไอ้เมกาโลดอนตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมแต่ว่าเขาเรียกอะไรอะ raptor มันมาก่อนไงสกรีนก็เลยรีวิวก่อนนะผมแล้วก็ลืมเลยทีเนี้ย <laughs> อยู่ไหนวะเนี่ย เออ เอาหาย โอ้นี่ไงโอเคของยังไม่ครบอีกจักเจาะอีกจักเจาะ บับเขาให้บับ ไม่โดนโดนยากอีก โอเคครับผมวันนี้เราก็ได้เล่นออกเรือด้วยนะผม ตรงช่วงเนี้ยมันจะไม่มีไอ้เขาเรียกอะไรไอ้ปลาทำลายเรือหรอกเนาะ มันจะเป็นปลาตัวใหญ่ๆนะผมเหมือนวาฬอ่ะ เออมันมีปลาทำลายเรือนะผมแต่ว่าคือเราอยู่แถวนี้ไงไม่ต้องกลัวนะผม โอเค เดี๋ยวเราออกเรือจากตรงกระท่อมปลายทะเลเราเลย อื โอเคเดี๋ยวได้ให้ลูกรออยู่เนี่ยแหละคงไม่เอาลูกไปด้วยนะ <laughs> ไม่ไหวนะแบก raptor ไปด้วยเนี่ย โอเคครับผมปล่อยเรือ เอออะไรอ่ะเออมาแล้วครับผมเรือนะโอเคครับผมนี่เรือซันนี่ปะเนี่ย คนละโซนเลยนะผม โอเค เอามีอันเคลมด้วย กี่อ๋อโอเคครับผมกี่ง่ายๆเลยนะฮะ โอ้โหโอเคครับผมออกเรือแล้วเดี๋ยวลาลูกก่อน ลูกพ่อเดี๋ยวพ่อออกเรือก่อนนะเดี๋ยวพ่อกลับมาใหม่เฝ้าบ้านดีๆนะลูกอย่าไปเปิดประตูเล่นอีกล่ะเข้าใจไหม <laughs> คลิปที่แล้วบอกลูกไปเปิดประตูเล่นนะครับผมที่ไหนได้ตัวเองเปิดเองใช่ไหม ไปครับผมเราจะล่องเรือไปอีก อีกไกลไกลแสนไกลนะครับผม ไอ้โตเค โอ้โหเลเวลหกสิบถ้าเลเวลเยอะจะจับอยู่นะจะได้เปลี่ยนชื่อคลิปไปเลยนะครับผม <laughs> เออ ไม่ได้มีแผนวางไว้จริงๆว่าไม่พี่ก็เล่นไปเรื่อยเปื่อยจริงๆนะความจริงอะถ้ามีเวลาอยากลงทุกวันเลยมันจะได้เป็น story กว่านี้ใช่ไหมอันนี้อะไรอาทิตย์หนึ่งลงคลิปหนึ่งนะผมมันมีหลายเกมด้วยแหละ โอเคก็ อ๋อเราไปไม่ใช่เอามาเช็คดูแล้วผมนึกว่าลืมเอาที่ขี่เมกาโลดอนมาด้วย <laughs> โอเค ของก็มาเยอะจังวะช่วงนี้ ไปไปต่อครับผมไม่ต้องไปสนใจโอเคนะเลเวลน้อยพี่ไม่สนใจนะผมหมดนี้เออ เดี๋ยวพี่จะไปทางเสาแดงเลยแล้วกันนะ โอเคแม่ไปทางเสาแดงนะไปหาจับเมกาโลดอนนะผม ไม่รู้ถ้าถ้าเจอตัวเลเวลน้อยพี่ก็ไม่เอานะ คือถ้าเกิดมันยาวไปก็จะตัดคลิปนะผมอย่างที่บอกเหมือนเคยนะครับผมโอเค ไปครับผมเล่นเรือซันนี่เฮ้ยโอ้โห เจอไอ้นี่พอดีเลยไปเดี๋ยวพี่ปาแมงกะพรุนก่อนนะ ล่าพิษแมงกะพรุนก่อนครับผม มา เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เอาธนูก่อน โอเคมามา เดี๋ยวรู้เลยไอพิษแมงกะพรุน ดูดูนะผมโรบินฮูดเมืองไทยนะฮะดูนะผม มาดิมาดิ <laughs> โอ้ โดนบ้างเถอะเออโอ้โห อะไรกันวะ ยิงย้อยนะผมก็เรียกยิงย้อยเป็นไงอ่ะโดนดิโดนดิโดนระยะใกล้นะ เข้ามาเข้ามาเข้ามา come on come on เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วโอ้โหโอ้โหจอร์ดอีกจอร์ดอีก จอร์ดอีกจอร์ดอีกโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้ยังไง ระยะใกล้โดนไปดิโดนไปดิหึ เก๋ผมเราจะได้ฟาร์มด้วยนะผม เออ ไบโอท็อกซิกใช่ไหม เดี๋ยวมันไม่มีไงพี่ไม่ค่อยได้แบบช่วงแบบเล่นไปเรื่อยๆแล้วนะผมพี่ไม่ค่อยทำอะไรนะโคติแล้วนะถ้ามันไม่จำเป็นต้องใช้เป็นยาสลบจริงๆอ่ะ พี่ฟาร์มมันเนี่ยง่ายกว่านะผม โอเคกินอิ่มแล้วออกเดินทางต่อครับผม ไปกับเรือซันนี่ครับผม โอ้ โอ้โห เหลือเกินเว้ยนี่มันทะเลหรือป่าช้าวะเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยจะไม่เจออะไรเลยใช่ไหมชีวิตโอ้โหช่วงนี้น่าจะได้ตัดครับผม แล้วมันดำน้ำแบบปอดโอ้โหปอด เกิดได้ตัดนะเล่าก่อนเลยนะผม ปอดนะผมคือดำลึกลงไปหน่อยฮะเพื่อที่จะหาปลานะผมเฮ้ยมันโอ้โหนึกว่าป่าช้าไม่ได้โดนปลากัดมานะที่เลือดลดขนาดนี้นะผม ดำขึ้นมาไม่ทันนะปอด <laughs> ปอดขาดอากาศหายใจครับผมอะไรของมันเลย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยโอ้โหนกยักษ์นะครับผมทุกคนนี่ไง นี่ไงที่คนถามพี่มาเยอะมากเลยนกยักษ์เกิดตรงไหนนะผมเต่าแดงนะ ไม่รู้ดิพี่เจอมันอะพี่เล่นระดับไหนพี่เล่นเคยเล่นระดับ easy hard มาแล้วก็มา brutal เนี่ยพี่ก็เจอมันเต่าแดงเนี่ย เจอบ่อยนะผมแต่ตรงอื่นถามว่าเจอไหมเจอนะมันเกิดแบบสุ่มนะผมแต่มาเต่าแดงยังไงก็ต้องเจอตัวสองตัวคิดว่านะไม่รู้ดิหมดไหนพี่ก็เจออะ <laughs> เดี๋ยวค่อยจับนะผมพี่จะจับเรียงคิวไปเนาะโอเคครับผมคนที่ขอจับตัวอะไรมาแบบไอ้นี่โอ้ยโหเงาใหญ่ว่ะเงาใหญ่ว่ะเดี๋ยวพี่จะจับไปดีแล้ว step เนาะในโหมดนี้เนาะค่อยๆไปนะผม เออเล่นเป็นแบบเนื้อเรื่อง story ไปเรื่อยๆเลย โอเค แล้วเนี่ยมัน เออ คือจริงๆนะเว้ยบางวันอ่ะบางวันอ่ะต้องบอกว่าบางวันพี่เล่นอ่ะโอ้โหไดโนเสาร์เต็ม map เลยนะเว้ยเอาแต่เครื่องแบบกระตุกดุดๆๆเลยนะผมแต่เนี่ยมาวันเนี้ยคือแบบไดโนเสาร์โล่งโจ้งอ่ะ โล่งโจ้งอ่ะเมื่อเมื่อกี้ดำน้ำไปรอบนึงคือไม่เห็นเลยเลยดำนานมากนะครับผม โอ้โหเครื่องร้อนเลยทีเดียวนะฮะเป็นคลิปยาวเฉยเลยนะแต่น่าจะตัดนะครับผมตรงนั้นเบื่อแล้ว โอเคเออเนี่ยไดโนเสาร์มันโล่งจริงๆนะ ไม่มีเลย อะไรจะขนาดนั้นนะผม มันอยู่ที่อะไรวะแล้วที่จุดของเกมนี้มันคืออะไรไอ้พี่เรียกถูกป่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ทุกคนนี่เลยนะตรงนี้นะสร้างบ้านอีกที่หนึ่งนะอ่าไม่ต้องล้อมอะไรมากมายนะเพราะว่ามันจะแบบไดโนเสาร์ ดุร้ายมันไม่ค่อยมีไง เดี๋ยวพี่มาเอาเป็นที่กบดานอีกที่หนึ่งดีกว่าเออที่กบดานเขาว่า <laughs> เออไปเรื่อยๆครับผม เล่นไปเรื่อยๆของพี่เนี่ยแหละฮะเดี๋ยวถ้าเจอก็จับครับผมไม่เจอก็ไม่จับฮะ วันนี้เล่นนานนะไม่มีอะไรเลยว่ะ ต้องลงดูครับผม จ่อมก็ให้ มีไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห นี่ไงครับผม นี่ไงครับผม ทะเลสาบหรือป่าช้าเห็นยังเห็นยังครับผม ดำจนปอดแหกนะครับผมดำจนปอดแหกนะก็ยังไม่เจอตัวไดโนเสาร์นะครับผม ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> เกินบางทีก็เกิน ใช้อะไรเนี่ยใช้อะไรเป็นตัวเอ้ยโอ้โหเจอแล้วโอ้โหบนเยอะนะผม อุ้ยเลเวลสามเจ็ดห้าโอ้ยงี้งี้น่ะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยมันว่ายเร็วว่ายเร็วไปว่าไล่เร็วเลยไปบ้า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 ลิ้นพันกันแล้วไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่อย่าห้าวอย่าห้าวขึ้นดีขึ้นดีมานี่ มาน้ำตื้นๆนี่ไอ้หนูมาน้ำตื้นๆนี่ ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวปอดแหกนะผมถังออกซิเจนยังไม่มีเลยห้าวเหลือเกินนะให้ใจคนนี้ โอ้โหมันไปนู่นแล้ว ขอร้องอย่าไปไกลมาใกล้ๆเรือดิ นี่ครับผมเดี๋ยวพี่จะโชว์ step นะฮะยิงขึ้นเรือยิงขึ้นเรือเรือขึ้นยิงนะครับผม โอเคเดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมาดูมาดูนี่มานี่มานี่มาทางนี่ นี่มานี่โอ้โห โรบินฮูดเมืองไทยมันยิงไม่ค่อยโดนเลยวะ <laughs> คือนี่ระดับย้อยครับผมมันคือระดับ มันคือระดับย้อยบับก็ให้เออระดับย้อย โอ้ยกว่าจะโดนมันนะกว่าจะโดนแต่ละทีนี่มันนี่มันนี่มันนี่ระยะใกล้ๆนี่พี่ไม่เคยพลาดบอกเลยระยะระยะนี้พี่ไม่เคยพลาดระยะนี้พี่ไม่เคยพลาดขอโทษ <laughs> มามามานี่ step ครับผมเรือขึ้นยิงยิงขึ้นเรือนะฮะ เกมอยู่ไหนวะ ปั๊บอ้าวหันหนีหันหนีหันหนีไอ้พวกไอ้พวกไดโนเสาร์พวกนี้นะผมที่ไม่ใช่ไอ้ตัวปลาวาฬใหญ่อะมันทำลายเรือไม่ได้มันทำลายเรือไม่ได้ step มา โอเคอันนี้อย่าว่าพี่ขี้ขลาดนะเฮ้ยมัน ทำ step ให้คนใหม่ๆดูนะผมนี่ ให้คนเล่นใหม่ดูเออ มานี่มานี่เรือขึ้นยิงยิงขึ้นเรือมานี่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 ระยะใกล้ๆพี่ไม่เคยพลาดบอกแล้วพี่ไม่พี่ไม่เคยพลาด มาดิเฮ้อแทงก็ได้นะเว้ยความจริงเนี่ยฮะแค่อยากแค่อยากเล่นกับเองแค่อยากหยอกแค่อืมแค่อยากหยอก โอ้ยมันกัดมันกัดโอ้โหอย่างนี้ก็โดนรัวไปดิ กัดแบบนี้ก็โดนรัวไปดิมาเอาติดลมติดลมติดลมครับผมติดลมโอ้โหติดลมติดลมโดนดิโดนรัวรัวรัว รัวรัวไปนี่แน่นี่แน่ อืมง้างยิง ง้างยิงง้างยิง อืมอืมพี่ไม่ค่อยรู้หรอกนะว่าโอ้โหค่าสลบเหลืออีกเยอะ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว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 ลูกดอกพี่จะเหลือปะเนี่ย โอ้โห จะพอไหมเนี่ย โอ้ยต้องเก็บเก็บลูกดอกก็ไม่มี narcotic อยู่ดีนี่ว่ะ โอ้โหแล้วเขาไม่เตรียมมาเพิ่มเลยไอ้ปามี่ โอ้โห เออ เฮ้ยลูกดอกหมดเลยเนี่ย <laughs> โอ้โหเรียบร้อยครับผม โอ้โหค่าสลบเร็วเร็วค่าสลบขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย โอ้โห ยรอไปเถอะ ลูกดอกก็หมดอีกมานี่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 ต้องบวกต้องบวกต้องบวกลูกดอกหมดแล้วไงอะแล้วไงอะเอาใส่ค่าสลบเพิ่มครับผม <laughs> ความจริงรอก็ได้นะรอให้ค่าสลบแต่ถ้าเกิดมันมันหยุดชะงักขึ้นมาทำไงมันทำไงอ่ะมันทำไงอ่ะมานี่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 โอ้ยขอเถอะอย่าเลือดก็โอ้ยต่อยมันเราก็เจ็บต่อยมันต่อยมันเราก็เจ็บนะครับผมทุกคน ต่อยมันพี่ก็เจ็บ <laughs> ต่อยก็เจ็บมือเออเร็วอีกนิดเดียวอย่านะอย่านะขอร้องขอร้องอย่าหยุดก่อนถ้าเกิดค่าสลบมันหยุดนี่แล้วโอ้ยเลือดก็เหลือนิดเดียว ธนูก็หมดโอ้ยอะไรจะ ปานนั้นวะไอ้บามี่เอ้ยหลับเถอะหลับเถอะขอร้องขอร้องไอ้หลามลูกพ่อเมกาโลดอนลูกพ่อหลับเถอะเอ็งเป็นลูกพ่อเถอะ <laughs> ไม่ไอ้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้เลือดก็จะไม่ไหวแล้วนะผม โอ้เลือดพี่จะไม่ไหวแล้วเออเออขอเถอะ เอ็งขอเถอะพ่อขอเถอะโอเคเรียบร้อยครับผมโอ้ โหลุ้นปานจะขาดใจเฮ้ยโอ้โหโอ้โหแล้วดูฝน ฝนช่างตกได้เหมาะเจาะนะผมทุกคนฝนช่างตกได้เหมาะเจาะนะฮะโอ้โหกูต่อยเสร็จตกปั๊บเลย เฮ้ย คือลูกดอกพี่เตรียมมาไม่พอ <laughs> มันไม่ใช่ว่าไม่พอต้องบอกมันไม่ใช่ว่าไม่พอกูยิงยิงว่าวนะผมยิงว่าวไปหลายลูกนะเออ <laughs> ยิงว่าวไปหลายลูกนะโอเคหลับแล้วนะเลเวลสามเจ็ดห้าโอ้ตัวผู้นะผม M A L E นะฮะ โอเค โหคือแบบ เมื่อกี้อะ <laughs> เลือดพี่จะหมดแล้วจริงๆว่ะ ถ้าไม่กินอะไรไม่ได้เลยถ้ากินเนื้อเนื้อสุกมันก็จะช่วยได้ปะวะ กินอะไรช่วยได้บ้างวะเนี่ย คือถ้าเกิดว่ามันมันแบบว่ามันจะไม่สลบอีกนะแล้วแบบมันหยุดกลางคันอะคือเข้าใจอะเหลืออีกประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันหยุดเนี่ยจบเลยนะผม โอ้ยฝนก็ตกมาเป็นใจด้วยนะ ช่างตกจริงๆเลยเฮ้ย เออเลือกตกดีนะผมโอเคเดี๋ยวพี่ให้ยาสลบมันกินก่อนแล้วกันเนาะคุณลุ้นใจลุ้นใจหายใจคว่ำเลยนะตัวพี่เนี่ย <laughs> ถ้าเหลือร้อยแล้วหยุดนะหนูเอ้ยพ่อไม่รู้จะพูดยังไง โอเค โอเค ยาสลบ มาหนูกินก่อน ไบโอท็อกซิก ไบโอท็อกซินนะ เก๋เท่านี้ก็น่าจะพอไหม มันค่าสลบขึ้นช้าอยู่นะ โอเค เฮ้ย เหนื่อยเหนื่อยครับผมเหนื่อยเหนื่อยอะไรเหนื่อยพูดเนี่ยแหละ เออ โอเคเดี๋ยวพี่ไปหาดอสเพิ่มก่อน ตอนนี้มันมืดว่ะ มาหน้าพี่น่าจะรอไปเรื่อยๆนะถึงเช้าปะวะ ของใช้ของเยอะที่เป่ง เอาแค่โดสพอแล้วนะเก้าอี้ไม่ต้องหรอก เก้าอี้มันน่าจะ หืมของ มางั้นเดี๋ยวเราเอาโคมไว้ก่อนแล้วกันโอ้ย ไม่ได้จะไปไหนโอเค ระหว่างรอนะผมรอไอ้หลามเนี่ยไม่รู้ว่าจะรอถึงไหนนะเพราะว่าเดี๋ยวรอให้มันแบบว่าอยากกินเนื้อเยอะๆก่อนนะ น่าจะรอไปเรื่อยๆนะผมดูว่าระดับมันได้เข้าทีก่อนระดับค่าอาหารมันลดลงได้เข้าทีก่อนแล้วเราค่อยแบบจับมันนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตั้งเรือซันนี่ให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนนะครับผมเรือซันนี่ว่า <laughs> เรือซันนี่ที่มีแต่ใบเรือนะครับผม เออ โอ้ โอ้เหนื่อยจริง <laughs> วันนี้เหนื่อยจริงว่ะจับเมกาโลดอนไม่เคยเหนื่อยแบบนี้เลยความจริงอ่ะคือพี่เอามาพอธนูอ่ะยิงว่าวใช่ไหมทุกคนก็เห็นนะทุกคนก็รู้นะผมทุกคนรู้ทุกคนเห็นนะฮะพี่ไม่เคยปิดบังอยู่แล้วนะผมอะไรที่พี่เล่นผิดพลาดพี่ลงคลิปตลอดนะผม <laughs> ลงให้เจ้าบ้านเขาด่าเออ โอเค ได้สี่อันวะ สี่โอเคครับผมได้อยู่ ถ้าถ้าแบบว่าคนเข้ามาใหม่ๆจริงๆเนี่ยน่าจะหมั่นไส้พี่พอตัวแหละพี่คิดว่านะ <laughs> ไอ้นี่มันโง่หรือเปล่าเว้ยเออเข้าใจนะผมเข้าใจถ้าเข้ามาใหม่นะอยู่ไปนานๆเดี๋ยวก็ชินนะใครไม่ชินก็ก็ไม่เป็นไรครับผม เฮ้ยเราต้องแบบ ทำใจให้มันสบายสบายใช่ไหมอ่ะอย่าไปซีเรียสในการเล่นนะผม ดูดินานๆพี่เล่นดีพี่ยังไม่ซีเรียสเลยนะผม มาถึงก็จับมาถึงก็จับนะผมเนื้อเรื่องต่อกันได้ไงอ่ะเป็นอาทิตย์อ่ะเออ เออลืมนะผมบางทีมาเล่นทีลืมลืมลืมเลยนะฮะว่าจะทำอะไรต่อนะ <laughs> อยากมีเวลาทำคลิปแบบทุกวันอะไรเงี้ยเอออยากทำให้ทุกคนดูได้ทุกวันเลยนะผมอย่างน้อยวันหนึ่งไงเกมหนึ่งมันก็สองคลิปมันก็ยังดีป่ะใช่ป่ะ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราปักโทษก่อนแล้วกันนะ ปักโทษเสร็จพี่ก็น่าจะรอนะผมเพราะว่าพี่คงจะเอาเนี่ยเรือเนี่ยเป็นที่ตั้งมั่นแล้วนะผม อืม ตรงไม้ดีกว่า โอเคสี่มุมเลยนะผม ปรับ เออ ฮะเหนื่อย <laughs> เหนื่อยจริง เหนื่อยยังไงก็เหนื่อยครับผมตอนเนี้ย สี่ไป เดี๋ยวเราจุดไฟสี่ด้านนะผมแล้วเราก็ต้องรออีก โอ้ไม่รู้จะรอตอนไหนเนี่ยพอดีแหละไม่เป็นไรครับผมพี่จะได้ไปหาทำงานทำอะไรก่อนนะผม รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด <laughs> มา เอาให้ครบเอาให้ครบอีกอันหนึ่งใช้ไม้แล้วกัน หมดแล้วฟางอ่ะ โอเคครับผมได้แล้วสี่มุมนะฮะดูว่าผมเรือซันนี่ได้ครบแล้วนะผมเหมือนเรือขึ้นหน่อยมะเหมือนเรือขึ้นหน่อยนะผม โอเคเดี๋ยวพี่รอที่นี่ก่อนแล้วกันนะ ไปเดี๋ยวพี่ทำงานก่อน เอออันนี้ก็รอนานพอสมควรแล้วนะฮะน่าจะลดไปเยอะแล้วเช้าแล้วด้วยโอ้โห ทำไมหนูลดเท่านี้เองอะลูก ปิดไฟก่อนนะผมช้าแล้ว <laughs> รอนานไปหน่อยแล้วผมกลับไปดูจอมือถืออีกทีเอาเช้าเฉย แต่มันก็ยังไม่ค่อยขึ้นเลยนะเอาจริงๆอ่ะต้องใช้ยานะผมเออใช้ยาคุณความจริงอ่ะถึงมันขึ้นน้อยหรือหรือว่าลดเยอะยังไงก็ต้องใช้นะผมเลเวลมันเยอะไงใช้หน่อยนะผม เอาเลิกเอาใจให้เขาหน่อย <laughs> โอเคมาเดี๋ยวพี่จะลองแล้วผมเออเนี่ยเดี๋ยวพี่ลองให้ดูนะผมว่า เนื้อปลาเนี่ยกับเนื้อไอเนื้อเนื้อของไดโนเสาร์ข้างบนบกอ่ะเขาเรียกเลยว่า raw meat ใช่ไหมกับเนื้อปลาเนี่ยอันไหนจะแบบว่าได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่ากันนะเดี๋ยวรอดูเลยนะผมอ่ะเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันครับผม raw fish meat โอ้ยสามจุดแปด เดี๋ยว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  เมื่อกี้เห็นแวบๆมันเหลือศูนย์ยังอะ น่าจะศูนย์แล้วนะโอเคสามจุดแปดนะเมื่อกี้นะจะไม่ไปทับใช่ไหมเดี๋ยวดูเนื้อนี้นะผม โอเคอันนี้เป็น raw meat นะเนื้อน่องจากข้างบนนะผมเนื้อจากข้างบนแหละ อืมได้เท่าไหร่เมื่อกี้สามจุดแปด เก้าจุดห้าโอเคครับผมใส่เลย ไม่ต้องคิดแล้วนะผม สามจุดแปด กับ เก้าจุดห้า นะผมแสดงว่าพวกปลามันไม่กินเนื้อกันเองนะผมมันกินเนื้อข้างบนนะโอ้โห ลูกพ่อ อีกทีเดียวหยุดก่อนทำไมหนูหนูหยุดก่อนทำไมลูก โอ้โหโอเคครับผม เออ เอ้ยลูกคนนี้โอเคเดี๋ยวพี่เอาเรือไปจอดไว้ก่อนตรงที่แบบว่าบ้านใหม่ของพี่นะพี่ก็จะทำไปเรื่อยๆของพี่แหละความจริงอะไอตอนที่พี่เล่น อี พี แรกพี่เกิดแถวนี้นะเว้ย <laughs> ใครย้อนไปดูนะผมที่ไอไอไอเต่าเพื่อนพี่นะผมพี่ก็ว่าพี่เกิดแถวนี้นะถ้าจำไม่ผิด โซนแถวนี้แหละหรือโซนนู้นวะ คุ้นๆน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเนี้ยมันจะอยู่ข้างชายหาดเหมือนกันนะผมแล้วก็มีหอยเยอะให้เราเก็บอ่ะเออเกิดแถวนั้นนะกว่าพี่จะเดินไปแบบตรงนู้นตรงนี้ดีนะ กว่าจะแบบไปถึงนั้นได้มันช่างยากลำบากแสนเข็ญนะผมโอเค เรากลับไปดูลูกเรานะผมแหม มันไม่น่ามันไม่น่าหยุดแค่นั้นนะความจริงแค่หนึ่งเฉยๆอ่ะ <laughs> แค่หนึ่งเฉยๆหนูนิดเดียวก็จบแล้วเฮ้ย โอ้โห โอ้โห ทำพ่อเสียเซลล์เลย เฮ้ยแต่ว่าเนื้อเนื้อ raw meat อันนี้ก็ลองมันก็ดีนะผมเราจะได้รู้ใช่ไหมล่ะ อืม มันเรียกเรือไม่ได้ <laughs> เรือไม่ใช่ไดโนเสาร์จะเรียกได้ไงนะ เออโอเคแสดงว่าพี่เอาไอ้ปลาไอ้หลามเนี่ยไอดอนกลับบ้านเนี่ย แล้วทำไงอ่ะเรือ คือเรือมันจะตามไปเหรอหรือเราต้องขี่เรือให้นี่ตามไปใช่ไหม โอเคใกล้แล้วนะผมใกล้แล้วนะฮะเมกาโลดอนอีกนิดเดียวลูกพ่อโอเคเรียบร้อยครับผม โอ้โหได้มันแล้วนะผมหุ้ยห้าหกหนึ่งนะผมห้าหกหนึ่งนะฮะ ได้เสียดิลูกโอ้ยแล้วสีขอโทษด้วยสีนี้พี่ชอบอยู่พี่ชอบสีขาวๆนะความจริงขาวเผือกได้ยิ่งดีนะขาวฟ้าเดี๋ยวพ่อไปย้อมสีให้ก็ได้เออใช้โปรตีนดัตนะผมโปรตีนดัตพี่เคยสอนไปแล้วลองพิมพ์หาดูนะผมพิมพ์ว่าเออวิธี craft โปรตีน dust หรืออะไรพวกเนี้ยวิธีย้อมสีอะไรเงี้ยพี่เคยทำไปแล้วนะ เออมันจะได้เลเวลเยอะขึ้นด้วยนะผมได้เลเวลด้วย level up ด้วยนะผมแล้วก็นี่เป็นไงสีก็จะได้เปลี่ยนด้วยใช่ไหมแต่สีความจริงสีนี้ก็สวยแล้วนะ โอ้ฟันหนูสวยมากเลยมา ได้เวลาแล้วเหรอลูกโอ้ยถ้าฟันหนูสวยจริงๆนะลูกอ่ะใช้ยาสีฟันอะไรเนี่ยดาลี่หรือเปล่าหรือว่าคอเกต <laughs> พูดได้ยังไงพูดออกได้ยังไงใช่ไหม เออฟันหนูสวยแหมดูหน้าตาเขาน่ารักน่ารักน่าชังนะฮะผมโอเค มาลูกพ่อถึงเวลาที่พ่อต้องขี่หนูแล้วใช่ไหม มันได้เวลาแล้วล่ะ โอ้รอหนูมาตั้งสองสามคลิปแล้วความจริงความจริงพ่อจะจับหนูมาตั้งนานแล้วไม่ได้จับนะ โอเคเออเรียบร้อยครับผม มาเดี๋ยวเราขี่เลยครับผม ไปครับผมวู้ฮู้ได้แล้วนะฮะเมกาโลดอนนะผมวู้ฮู้ โอเค เออมันก็เร็วกว่าเรือแหละนะ ใช่ไหมแล้วมันก็ดำน้ำได้ด้วยนะผม โอ้โห โอ้โห สวยอยู่นะผมสวยอยู่ โอเคเอ้ยแต่ตัวตัวมันใหญ่อยู่นะมาเดี๋ยวเราดูใต้น้ำนี่ว่ามีอะไรแสดงว่าไอ้ที่พี่ดำแล้วพี่ไม่เห็นอะไรเพราะพี่ไม่ได้ลงไปลึกไงใช่ไหม ดูดิโอ้โหนั่นไงเจอแล้วครับผมเจอเพื่อนฝูงฮะอย่างนี้ต้องบวกครับผม มาใกล้ๆมามาใกล้ๆมานี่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 อย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวเยอะอย่าเลี้ยวเยอะ เก๋ครับผมโอ้โหเอาแล้วครับผมมีไดโนเสาร์ใต้น้ำแล้วเดี๋ยวไอ้ไอ้นั่นมันหายไปไหนตายหมดแล้วบ้างนะไอ้โลมานะ ยังไงยังไงฮะยังไงยังไงยังไงเพื่อนฝูงยังไงล่ะเพื่อนฝูงลุมเหรอใส่ลุมกันเหรอใส่ลุมเหรอโอ้โหได้เสียหมดดิได้เสียหมดดิใส่ลุมแบบเนี้ยอือหือ เออเดี๋ยวเออโอเคเรียบร้อยครับผมโอเคลูกลูกโอเคลูกเอาเอาเบาๆ อีเออเรียบร้อยเรียบร้อยตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวลูกทำอะไรอะดูปอดพ่อด้วยนะ <laughs> เลี้ยงปอดพ่อไว้ด้วยนะเลี้ยงปอดพ่อหน่อยโอ้โห ไม่ไหวนะครับผมเดี๋ยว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 พ่อตายอีก โอ้โห โอ้ยปอดปอดปอด เรียบร้อยเรียบร้อยขึ้นทันนะผม <laughs> ไปลงไปใหม่โอ้ก็ดีนะดีดีกว่าที่แบบจะมาว่ายเองนะผมกว่าจะว่ายมาถึงนะคิดดูเลือดเต็มหลอดอะเหลือครึ่งหลอดอะเกือบหมดนะครับผมโหโอ้โหมาอีกแล้ว โอ้เหลือว่าสามร้อยด้วยสามร้อยสามร้อยแล้วไงอะสามร้อยแล้วไงอะสามร้อยกว่าที่ไหนอะไม่เป็นเร็วบวกไปเรื่อยๆบวกไปบวกไปเรื่อยๆนั่นละนั่นละนั่นละอย่าลืมเลี้ยงปอดพ่อด้วยอย่าลืมเลี้ยงปอดพ่อด้วยเออเออ นั่นเน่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  หืมหืมยังไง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 หนึ่งหนึ่งไอ้นี่ไอ้นี่เก็บไว้ในใจเก็บไว้ในใจยัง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 อีกลูกยังอีก <laughs> ยังไม่ขึ้นไปเอาปอดให้พ่ออีกโอ้โห โหกัดเพลินเลยนะผมโอ้เหลือ level up ด้วยแต่ยังไม่ up เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงยังไงเราอะเราอะ โหเลเวลสามร้อยมันถึกอยู่นะถึกอยู่นะถึกอยู่นะเราก็สามร้อยกว่าเหมือนกันครับผม โอเคได้ได้เวลา <laughs> โอ้ยไม่ไปเอาปอดก็ไม่ไหวแล้วผมโอ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วชอบทำอะไรเสี่ยงๆนะไอ้ชายคนนี้ ขึ้นมาดิขึ้นมาขึ้นมาไม่อยากลงลึกแล้วไม่อยากลงลึกแล้วข้าข้ารอคอยข้ารอคอยเองนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละเหลือสามร้อยแล้วไงอ่ะก็บวกได้ดิครับ มา เฮ้ยเดี๋ยวอัพสดเลย เอาเอาเลือดดีกว่า โอเคเลือดหมื่นนะผมเดี๋ยวที่เหลืออัพ damage เอาแล้วก็ speed หน่อย แล้วก็ speed หน่อยมามามาเด้โอ้โหเรียบร้อยครับผมเฮ้ยแล้ว level up เลยเหรอ level up เลยเหรอโอ้โหอัพ damage ไปดิ โอเคครับผมโอ้ย เอาว่ะเอาว่ะ โอ้โหจริงโหดจังนะครับผม ตบไปห้าหกตัวใช่ไหมตบไปห้าหกตัวนะผมเมกาโลดอนนะผม โอเค โอเคลูกพ่อ สวยสวยงามสวยงามเออสีหนูสวยอันน่ารักด้วยโอเคฟันขาว ฟันขาวหลองช่องนะผม โอเคจบคลิปดีกว่า โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถูกใจทุกคนบ้างหรือเปล่าเอ่ยถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Like Share Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะจ๊ะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ได้ดูก่อนใครเพื่อนเลยนั่นเองสำหรับวันนี้ผมก็เป็นตัวที่จับไดโนเสาร์ใต้น้ำตัวที่สองแล้วเนาะก็เป็นเจ้าเมกาโลดอนนะผมว้าวก็เรียกได้ว่าสีสวยจริงๆนะตัวนี้ใช้ได้ครับผมพี่ชอบอยู่นะสีนี้นะแต่ว่าอยากได้ขาวเผือกนะเอาจริงๆอ่ะโอเคครับผมแล้ววันนี้เป็นวันคริสต์มาสด้วยนะผมจับลูกในวันคริสต์มาสนะผมก็วันคริสต์มาสขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับผมขอให้ได้ของขวัญกันทุกคนนะผมโอเคแล้ววันนี้ดูคลิปพี่จบแล้วนะผมก็เข้านอนกันดีกว่าครับผมลงดึกนะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมวู้ฮู้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย